สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน ผมก้างนาโค คลิปนี้ก็มีเหรียญอยู่หนึ่งรุ่นที่อยากจะเอามาแนะนำแบ่งปัน เป็นเหรียญของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ เขาเรียกเหรียญนิยมหลังครุฑ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็คือเหรียญรุ่นนี้จะอยู่ในชุดชัยมงคลนิยมยอดอรหัง เพราะว่าเหรียญชุดชัยมงคลยอดอรหังนี้ จะมีด้วยกันหลายพิมพ์ทรงนะครับ และผมว่าเหรียญนี้จะมีความสวยงามกว่าทุกทุกพิมพ์นะครับ อนาคตไกลแน่นอนเหรียญพิมพ์นี้ และเหรียญก็จะเป็นพิมพ์ทรงรูปไข่ จะเป็นพิมพ์หลวงปู่แหวนหันข้างมาทางด้านซ้ายมือของเราแบบนี้ จะระบุหลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ พลิกมาทางด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นชุดอัฐบริขาร แล้วก็จะเป็นพิมพ์พญาครุฑตัวใหญ่แบบนี้นะครับ สวยงาม ใต้พญาครุฑนะครับ จะระบุนิยมนะครับ อายุวันนะสุขะภาละ สำหรับเหรียญรุ่นนี้พิมพ์นี้นะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นเหรียญเก๊นะครับ แต่เพื่อความไม่ประมาทยังไงนะครับ รุ่นนี้ก็ให้จำพิมพ์หน้าหลวงปู่แหวนให้แม่นนะครับ นี่นะครับ ลักษณะพิมพ์หน้าของหลวงปู่แหวนสำหรับเหรียญรุ่นนี้ต้องแบบนี้เท่านั้นจำให้แม่น พื้นผิวเหรียญจะมองเห็นเส้นเสี้ยนวิ่งพุ่งขึ้นไปนะครับ เยอะๆคมๆ เห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนคมๆพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ คมๆชัดๆนะครับ ตามพื้นผิวเหรียญ ทั้งสองฝั่งนะครับ จะมองเห็นนะครับ เส้นเสี้ยนแบบนี้ พุ่งขึ้นไปคมๆสวยๆนะครับ ชัดๆ และความคมชัดนะครับ รายละเอียดเส้นสายอะไรต้องคมชัดนะครับ แบบนี้นะครับดูนะครับ คมชัดเจนมากๆนะครับ พิมพ์ และตรงใต้หูเหรียญนะครับ จะมีเลขสองอ่าเลขสองหนึ่งไทยนะครับ แบบนี้เลขสองหนึ่งไทยตรงนี้ต้องติดคมชัดแบบนี้เท่านั้นนะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับ ก็เน้นความคมชัดนะครับ โดยเฉพาะพญาครุฑต้องคมชัดมากๆ ดูนะครับ เส้นสายรายละเอียดของชุดอัฐบริขารคมชัดมาก พญาครุฑครับพิมพ์หน้าแบบนี้ ดูความคมชัดนะครับ เครื่องทรง เกล็ด นะครับ หางนิ้วเท้านี่คมชัดเจนมากๆ ดูนะครับนี่ คมชัดเป็นเม็ดๆเลยนะครับ ปีกขนดูนะครับ การแกะพิมพ์ ชัดเจนคมชัดมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนแบบนี้นะครับ และเหรียญรุ่นนี้จะต้องต่อโค้ดนะครับ เท่าที่เห็นจะมีอยู่สองโค้ดก็คือโค้ดวอแหวนกับโค้ดเลขหนึ่งไทย องค์นี้จะต่อโค้ดเลขหนึ่งไทยนะครับ นี่นะครับลักษณะโค้ดเลขหนึ่งไทย จำลักษณะโค้ดด้วยนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะตัวตัดของเหรียญรุ่นนี้ก็มีเอกลักษณ์อยู่นะครับพลิกขึ้นมาดู จะเห็นเป็นแท่งๆใหญ่ๆห่างๆเรียงกันนะครับ แบบนี้ มองเห็นชัดเจนนะครับ รอยตัด ของ อ่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ ดูลักษณะตัวตัดนะครับ ใหญ่ๆห่างๆเป็นแท่งรอยฟันเฟืองครับโดยโดยรอบเหรียญเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งรอบเหรียญ ลักษณะตัวตัด นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับจำด้วยนะครับ ตัวตัด เหรียญนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ แทบไม่ผ่านการใช้เลยสำหรับเหรียญนิยมหลังครุฑนะครับ พิมพ์นิยมหลังครุฑอยู่ในชุด เหรียญชัยมงคลนิยมยอดอรหัง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เหรียญนี้ องค์นี้จะต่อโค้ดเลขหนึ่งไทยนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณ